สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาว THANYA DECHRIT Sec ที่ 2 กลุ่มที่ 2 จะมานำเสนอการผลิตเมทานอล Energy Balance ค่ะ นี่ก็จะเป็นสมาชิกของกลุ่ม 2 ค่ะ นี่คือแผนภาพรวมนะคะ การผลิตเมทานอลค่ะ จากโปรเจกต์ Material Balance ครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็จะนำแผนภาพที่สาย stream ต่างๆ มากำหนดอุณหภูมิและความดันค่ะ โดยที่เรากำหนดสาย feed นะคะ มีอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm ค่ะ สาย mix feed อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm ค่ะ สาย feed RXT มีอุณหภูมิ 300 องศาเซลเซียส ความดัน 15 เมกะปาสคาลค่ะ และสาย RXTE FM นะคะ มีอุณหภูมิ 300 องศาเซลเซียส ความดัน 15 เมกะปาสคาล สาย Liquid Product ก็จะมีอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm สายแก๊สมีอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm สาย purge มีอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm และสายรีไซเคิลมีอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm ค่ะ แล้วก็จะมาคำนวณที่ฮีเตอร์นะคะ นี่เป็นตารางอ้างอิงตาราง B2 Heat Capacity ค่ะ ที่เราจะใช้ในการคำนวณ ที่ฮีเตอร์นะคะ แล้วก็มีสายที่ไหลเข้ามาคือสาย Mix Feed ค่ะ อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm และสายที่ไหลออกจากฮีเตอร์คือสาย feed RXT ที่มีอุณหภูมิ 300 องศาเซลเซียส ความดัน 15 เมกะปาสคาลค่ะ ซึ่งจากตารางนะคะ เราก็มีสารไหลเข้าทั้งหมด 3 สารก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจน และคาร์บอนมอนอกไซด์ค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็นอัตราการไหลของสายที่ไหลเข้านะคะ คือคาร์บอนไดออกไซด์ 300 กิโลโมล per hour ไฮโดรเจน 1,200 กิโลโมล per hour และคาร์บอนมอนอกไซด์ 5 กิโลโมล per hour ค่ะ แล้วเราก็จะกำหนดค่า enthalpy ของสายที่ไหลเข้านะคะ ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์เป็น H1 enthalpy ที่ 1 ไฮโดรเจนคือ enthalpy 2 และคาร์บอนมอนอกไซด์คือ enthalpy 3 ค่ะ ส่วนสายที่ไหลออกนะคะ ก็จะมีอัตราการไหลเชิงโมลของสายออกก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ 300 กิโลโมล per hour แล้วก็ไฮโดรเจน 1,200 กิโลโมล per hour คาร์บอนมอนอกไซด์ 5 กิโลโมล per hour ค่ะ แล้วเราก็กำหนดตัวแปรคือ enthalpy ของสายที่ไหลออกนะคะ ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์เป็น enthalpy 4 แล้วก็ไฮโดรเจนเป็น enthalpy 5 คาร์บอนมอนอกไซด์เป็น enthalpy 6 ค่ะ แล้วก็จะมาคำนวณของสายเข้าก่อนนะคะ ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีสถานะเป็นแก๊ส มีอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส และความดัน 1 atm ซึ่งเป็นค่า reference state นะคะ และอุณหภูมิที่เราต้องการคือคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีสถานะเป็นแก๊ส อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm เมื่อแทนสูตรนะคะก็คือ enthalpy เท่ากับ V delta P บวกกับ integrate Cp dt ค่ะ V delta P นะคะมีค่าเป็น0เพราะว่าเป็น ideal gas ค่ะ เมื่อแทนค่านะคะเราก็จะได้ enthalpy ของสายเข้าของคาร์บอนไดออกไซด์มีค่าเป็น 0 กิโลจูล per mole ค่ะ ต่อมาก็มาคำนวณไฮโดรเจนนะคะ ที่มีสถานะเป็นแก๊ส อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm ก็คือจากค่า reference state นะคะ ไปยังค่าอุณหภูมิที่เราต้องการก็คือ 25 องศาเซลเซียส 1 atm ที่มีสถานะเป็นแก๊สค่ะ เมื่อแทนสูตรนะคะ เราก็จะได้ค่า enthalpy ของไฮโดรเจนที่สายเข้าคือ 0 กิโลจูล per mole ค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แล้วก็ทำเหมือนกันค่ะ เมื่อแทนสูตรเราก็จะได้ 0 กิโลจูล per mole ค่ะ ต่อมาเป็นสายที่ไหลออกจากฮีเตอร์นะคะ เราจากค่า reference state นะคะ คาร์บอนไดออกไซด์ที่มีสถานะเป็นแก๊ส อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm นะคะ ไปยังค่าที่เราต้องการนะคะ ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีสถานะเป็นแก๊ส อุณหภูมิ 300 องศาเซลเซียส ความดัน 15 เมกะปาสคาลค่ะ เราจะใช้สูตร enthalpy เท่ากับ V delta P บวก integrate Cp dt นะคะ V delta P นะคะมีค่าเป็น0เพราะว่าเป็น ideal gas ค่ะ เมื่อแทนสูตรนะคะ เราก็จะได้ enthalpy ของคาร์บอนไดออกไซด์ที่ไหลออก มีค่า 11.57730611 กิโลจูล per mole ค่ะ ต่อมาก็เป็นไฮโดรเจนนะคะของสายที่ไหลออก เมื่อแทนค่านะคะเราก็จะได้ค่า enthalpy ของไฮโดรเจนของสายที่ไหลออกมีค่า 7.9622322 กิโลจูล per mole ค่ะ แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์นะคะที่มีสถานะแก๊ส อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm เป็นค่า reference state นะคะ ค่าที่เราต้องการก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีสถานะเป็นแก๊ส อุณหภูมิ 300 องศาเซลเซียส ความดัน 15 เมกะปาสคาลค่ะ ต่อมาเราก็จะมาคำนวณหา energy balance นะคะ โดยใช้สูตรความร้อนลบกับงานเท่ากับผลต่าง enthalpy บวกผลต่างพลังงานจลน์บวกกับผลต่างพลังงานศักย์ เมื่อตัดพจน์แล้วนะคะ แล้วก็จะได้ความร้อนเท่ากับผลต่าง enthalpy สายออก ลบกับผลต่าง enthalpy สายเข้า ที่ผลต่าง enthalpy สายเข้านะคะ จะมีค่าเป็น0ค่ะ คำนวณออกมาแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ค่าความร้อนที่ฮีเตอร์นะคะ มีค่า 3,630,203.306 วัตต์ค่ะ มาคำนวณเปอร์เซ็นต์ error นะคะ ค่าอ้างอิงจาก Aspen นะคะ จะมีค่าความร้อนที่ฮีเตอร์คือ 3,663,211.7342.7432 ค่ะ จะได้เปอร์เซ็นต์ error ค่ะ คือ 0.9% ค่ะ ต่อมาแล้วก็มาคำนวณที่ reactor นะคะ วิธีแรกนะคะคือ heat of reaction ค่ะ นี่ก็จะเป็นตาราง B1 นะคะ selected physical property data ค่ะ ที่เราใช้ในการคำนวณค่ะ แล้วก็ตาราง B2 นะคะ heat capacity ที่เราใช้คำนวณในสมการ energy balance ค่ะ ที่ reactor นะคะ เรากำหนดให้มีอุณหภูมิสายเข้าก็คือ feed RXT มีอุณหภูมิ 300 องศาเซลเซียส ความดัน 15 เมกะปาสคาลนะคะ และสายออกคือสาย RXT EFF ก็คือมีอุณหภูมิ 300 องศาเซลเซียส ความดัน 15 เมกะปาสคาลค่ะ จากตารางสรุปนะคะ ที่สายเข้านะคะ จะมีสารเข้ามาทั้งหมด 3 สาร คือคาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจน และคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ ซึ่งมีอัตราการไหลเชิงโมลนะคะ ของคาร์บอนไดออกไซด์คือ 300 กิโลโมล per hour ไฮโดรเจน 1,200 กิโลโมล per hour และคาร์บอนมอนอกไซด์ 5 กิโลโมล per hour ค่ะ เราให้ตัวแปร enthalpy นะคะ ของคาร์บอนไดออกไซด์คือ enthalpy 1 ไฮโดรเจนคือ enthalpy 2 และคาร์บอนมอนอกไซด์คือ enthalpy 3 ค่ะ และที่สายออกนะคะ จะมีสารออกมาทั้งหมด 5 สารนะคะ เพราะว่าเกิดจากการทำปฏิกิริยาใน reactor ค่ะ อัตราการไหลเชิงโมลของสายที่ไหลออกนะคะ ก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์ 90 กิโลโมล per hour ไฮโดรเจน 578.8 กิโลโมล per hour และคาร์บอนมอนอกไซด์ 9.4 กิโลโมล per hour เมทานอล 205.6 กิโลโมล per hour และน้ำคือ 210 กิโลโมล per hour ค่ะ และเรากำหนดให้ตัวแปรของ enthalpy คาร์บอนไดออกไซด์ของสายที่ไหลออกคือ enthalpy 4 ไฮโดรเจนคือ enthalpy 5 คาร์บอนมอนอกไซด์คือ enthalpy 6 เมทานอลคือ enthalpy 7 และน้ำคือ enthalpy 8 ค่ะ แล้วก็จากการสรุปการคำนวณ Material Balance จากวิธี Extent of Reaction นะคะ แล้วก็จะได้สมการที่ 1 มีค่า Extent คือ 168 กิโลโมล per hour สมการที่ 2 มีค่า Extent คือ 42 กิโลโมล per hour และสมการที่ 3 มีค่า Extent คือ 37.6 กิโลโมล per hour ค่ะ แล้วก็จะใช้สูตร heat of reaction นะคะ เท่ากับ stoic enthalpy ของ product ลบกับ stoic enthalpy ของ reactant ค่ะ แล้วก็จะได้สมการที่ 1 นะคะ มีค่า heat of reaction คือลบ49.53 กิโลจูล per โมล สมการที่ 2 มีค่า enthalpy 41.15 กิโลจูล per โมล แล้วก็สมการที่ 3 มีค่า enthalpy ลบ90.68 กิโลจูล per โมลค่ะ ต่อมานะคะ แล้วก็จะมาคำนวณที่สายเข้า reactor นะคะ หาค่า enthalpy ของไฮโดรเจนนะคะ จากสูตรก็คือ enthalpy เท่ากับ V delta P บวก integrate Cp dt ค่ะ แทนสูตรนะคะ แล้วก็จะได้ enthalpy ของไฮโดรเจนสายที่ไหลเข้าก็คือ 7.962 กิโลจูล per โมลค่ะ คาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ แล้วก็จะได้ค่า enthalpy ที่ไหลเข้าก็คือ 8.172 กิโลจูล per โมลค่ะ และคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แล้วก็จะได้ค่า enthalpy ในสายที่ไหลเข้าก็คือ 11.576 กิโลจูล per โมลค่ะ และสายที่ไหลออกนะคะ แล้วก็จะมาคำนวณหาค่า enthalpy จากสูตร V delta P บวก integrate Cp dt ค่ะ ก็จะได้ enthalpy ของไฮโดรเจนคือ 7.962 กิโลจูล per โมล enthalpy ของคาร์บอนมอนอกไซด์คือ 8.172 กิโลจูล per โมล และ enthalpy ของคาร์บอนไดออกไซด์คือ 11.576 กิโลจูล per โมลค่ะ ค่า enthalpy ของน้ำนะคะก็คือ 9.570 กิโลจูล per โมลค่ะ และค่า enthalpy ของเมทานอลก็คือ 15.31331 กิโลจูล per โมลค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาคำนวณหา energy balance โดยใช้สูตรความร้อนลบงานเท่ากับผลต่าง enthalpy บวกผลต่างพลังงานจลน์บวกกับผลต่างพลังงานศักย์ค่ะ เมื่อตัดพจน์ออกแล้วเราก็จะเหลือ ความร้อนเท่ากับผลต่าง enthalpy ค่ะ เมื่อแทนสูตรนะคะ เราก็จะได้ค่าความร้อนที่ reactor นะคะ มีค่าเท่ากับลบ3,383,764.444 วัตต์ค่ะ มาหาเปอร์เซ็นต์ error นะคะ แล้วก็จะคิดจากค่าที่ได้จาก Aspen ก็คือลบ3,403,246.650 วัตต์ค่ะ เปอร์เซ็นต์ error นะคะก็คือ 0. ต่อมาแล้วก็จะคำนวณที่ reactor นะคะ โดยใช้วิธี heat of formation ค่ะ นี่ก็จะเป็นตารางอ้างอิงนะคะ ตาราง B1 กับตาราง B2 ค่ะ ที่ reactor นะคะ เรากำหนดให้สายเข้าคือ feed RXT มีอุณหภูมิ 300 องศาเซลเซียส ความดัน 15 เมกะปาสคาลค่ะ และสายออกคือสาย RXT EFF นะคะ มีอุณหภูมิ 300 องศาเซลเซียส ความดัน 15 เมกะปาสคาลค่ะ ที่สายเข้านะคะจะมีสารเข้าทั้งหมด 3 สารค่ะ ได้แก่คาร์บอนไดออกไซด์ไฮโดรเจน และคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ โดยสายเข้านะคะก็คือมีอัตราการไหลเชิงโมลของคาร์บอนไดออกไซด์คือ 300 กิโลโมล per hour ไฮโดรเจน 1,200 กิโลโมล per hour และคาร์บอนมอนอกไซด์ 5 กิโลโมล per hour ค่ะ แล้วก็กำหนดตัวแปรของเอนทาลปีของคาร์บอนไดออกไซด์คือ H1 ไฮโดรเจนก็คือ enthalpy 2 และคาร์บอนมอนอกไซด์คือ enthalpy 3 และที่สายออกนะคะก็มีอัตราการไหลเชิงโมลของสาร 5 สารค่ะ ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจน คาร์บอนมอนอกไซด์ เมทานอล และน้ำค่ะ โดยคาร์บอนไดออกไซด์นะคะมีอัตราการไหลเชิงโมล 90 กิโลโมล per hour ไฮโดรเจนมี 578.8 กิโลโมล per hour คาร์บอนมอนอกไซด์ 9.4 กิโลโมล per hour เมทานอล 205.6 กิโลโมล per hour และน้ำ 210 กิโลโมล per hour ค่ะ และเราก็กำหนดตัวแปร enthalpy นะคะ คือคาร์บอนไดออกไซด์คือ enthalpy 4 ไฮโดรเจนคือ enthalpy 5 คาร์บอนมอนอกไซด์คือ enthalpy 6 เมทานอลคือ enthalpy 7 และน้ำคือ enthalpy 8 ค่ะ แล้วก็ที่สายเข้านะคะ แล้วก็จะคำนวณหา enthalpy นะคะ โดยใช้สูตร enthalpy เท่ากับ heat of formation บวกกับ integrate Cp dt ค่ะ เมื่อแทนสูตรนะคะ เราก็จะได้ enthalpy ของคาร์บอนไดออกไซด์ที่สายเข้าคือลบ 381.923 กิโลจูล per โมล ของไฮโดรเจนนะคะ ก็คือ 7.962 กิโลจูล per โมล แล้วก็ของคาร์บอนมอนอกไซด์คือลบ 102.348 กิโลจูล per โมลค่ะ ที่สายออกนะคะ แล้วก็จะได้คาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับลบ 381.923 กิโลจูล per โมลค่ะ ไฮโดรเจนคือ 7.962 กิโลจูล per โมล คาร์บอนมอนอกไซด์คือลบ 102.348 กิโลจูล per โมลค่ะ และเมทานอลคือ1ลบ 185.869 กิโลจูล per โมล และน้ำก็คือลบ3 232.265 กิโลจูล per โมลค่ะ ตารางสรุปนะคะ ค่า enthalpy ของแต่ละสารค่ะ ต่อมาเราก็จะมาหา energy balance นะคะ โดยใช้สูตรความร้อนลบงานเท่ากับผลต่าง enthalpy บวกผลต่างพลังงานศักย์บวกผลต่างพลังงานจลน์ค่ะ ตัดผลแล้วนะคะก็จะเหลือความร้อนเท่ากับผลต่าง enthalpy ค่ะ และ enthalpy นะคะก็คือ summation ของอัตราการไหลเชิงโมลคูณกับ enthalpy ของสายที่ไหลออกลบกับสายที่ไหลเข้าค่ะ แล้วก็จะได้ค่าความร้อนที่ reactor นะคะ คือลบ3,364,209.444 วัตต์ค่ะ หาเปอร์เซ็นต์ error นะคะ ก็จะได้ 1.15%ค่ะ ต่อมาแล้วก็มาคำนวณที่ separator ค่ะ นี่ก็คือตารางอ้างอิงตาราง B1 B2 นะคะ ที่ separator นะคะ แล้วก็มีสายที่ไหลเข้าคือสาย RXTEFF ที่มีอุณหภูมิ 300 องศาเซลเซียส ความดัน 15 เมกะปาสคาล และมีสายที่ไหลออกคือสาย Liquid Product และก็สายแก๊สค่ะ ที่มีอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm ค่ะ จากตารางสรุปนะคะ สายที่ไหลเข้ามีทั้งหมด 5 สารค่ะ คือคาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจน คาร์บอนมอนอกไซด์ เมทานอล และน้ำค่ะ อัตราการไหลเชิงโมลของสารคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ คือ 90 กิโลโมล per hour ไฮโดรเจนคือ 578.8 กิโลโมล per hour คาร์บอนมอนอกไซด์คือ 9.4 กิโลโมล per hour เมทานอล 205.6 กิโลโมล per hour และน้ำ 210 กิโลโมล per hour ค่ะ เรากำหนดตัวแปรนะคะของ enthalpy คาร์บอนไดออกไซด์คือ enthalpy 1 ไฮโดรเจนคือ enthalpy 2 คาร์บอนมอนอกไซด์คือ enthalpy 3 เมทานอลคือ enthalpy 4 และน้ำคือ enthalpy 5 ค่ะ และสายที่ไหลออกนะคะ มีอัตราการไหลเชิงโมลของคาร์บอนไดออกไซด์คือ 90 กิโลโมล per hour ไฮโดรเจนคือ 578.8 กิโลโมล per hour คาร์บอนมอนอกไซด์คือ 9.4 กิโลโมล per hour เมทานอล 205.6 กิโลโมล per hour และน้ำคือ 210 กิโลโมล per hour ค่ะ กำหนดตัวแปรนะคะของ enthalpy สายที่ไหลออกก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ enthalpy 6 ไฮโดรเจนคือ enthalpy 7 คาร์บอนมอนอกไซด์คือ
อันนี้อะไร
enthalpy 8 เมทานอลคือ enthalpy 9 และน้ำคือ enthalpy 10 ค่ะ
เดี๋ยวนะไอของเรานี่หว่า
แล้วก็จะมาเปลี่ยนหน่วยจาก
Planning to create the workplace
เมกะปาสคาลเป็น ATM นะคะแล้วก็จะได้สายที่ไหลเข้านะคะ
อ๋ออ่านไปแล้วใช่ไหม
มี อุณหภูมิ
Step 1
300 องศาเซลเซียส
consulting the meeting and
148.038 ATM ค่ะ
provide duties.
สายที่ไหลเข้านะคะ
Step 2
ก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์
Research the
แล้วก็จะมาหา enthalpy ของคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
workplace and meeting and design in SolidWorks.
โดยใช้สูตร enthalpy เท่ากับ
Step 3 Prepare to
V delta P บวกกับ integrate Cp dt ค่ะ
purchase equipment
โดยที่ V delta P นะคะเป็น0เพราะว่ามีเป็น
make
ideal gas ค่ะ
ready for the
แล้วก็จะได้ enthalpy ของคาร์บอนไดออกไซด์คือ
workplace.
0 กิโลจูล
Step 4
per mole ค่ะ
Start create the
enthalpy ของไฮโดรเจนนะคะ
workplace at the
ก็จะมีค่า 0 กิโลจูล
MOE workshop.
per mole ค่ะ และ enthalpy ของคาร์บอน
Step 5 Prepare report and presentation.
มอนอกไซด์ก็คือ 0 กิโลจูล per mole ค่ะ แล้วก็ enthalpy ของเมทานอลและน้ำก็คือ 0 กิโลจูล per mole ค่ะ และสายที่ไหลออกนะคะ เราก็จะใช้สูตร
Create
enthalpy เท่ากับ V delta P บวก integrate Cp dt ค่ะ
Step 1 Use a Vernier height gauge.
V delta P นะคะมีค่าเท่ากับ
Measure the size of the workpiece and use a screw of
0 เพราะว่า เป็น ideal gas ค่ะ แล้วก็จะได้ค่า enthalpy ของคาร์บอนไดออกไซด์ของสายที่ไหลออกนะ
recheck level
คะคือ
to the size of
ลบ 11.5773 กิโลจูล per โมลค่ะ
Step 2
และของ enthalpy ของไฮโดรเจนก็คือลบ 7.9622 กิโลจูล per โมลค่ะ
Guillotine cutter and cut
และ ค่า
into the size
enthalpy ของคาร์บอนมอนอกไซด์คือลบ 8.1723 กิโลจูล
Step 3
per โมลค่ะ
Vernier height gauge again.
และเนื่องจากนะคะสายของเมทานอลที่ไหลออกมานะคะเป็นสาย liquid product ซึ่งเป็นของเหลวทำให้ต้องมีการคำนวณแบบใช้จุดเดือด ก็คือเมทานอลมีจุดเดือดที่ 64.7 องศา ความดัน 1 atm นะคะ แล้วก็มีความหนาแน่น 0.792 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ และมีมวลโมเลกุลคือ 32.04 กรัมต่อ per โมลค่ะ ปริมาตรนะคะก็คือ 0.405 ลิตร per โมลค่ะ และการหาค่า enthalpy ของเมทานอลนะคะที่อุณหภูมิ 300 องศาเซลเซียส ความดัน 148.038 atm หาได้จากการนำค่า enthalpy ที่ 300 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm ที่มีสถานะเป็นแก๊ส บวกกับค่า enthalpy ที่อุณหภูมิ 64.7 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm ที่มีสถานะเป็นแก๊ส แล้วก็บวกกับเมทานอลที่มีสถานะเป็นของเหลว ที่อุณหภูมิ 64.7 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm แล้วก็บวกกับเมทานอลที่มีสถานะเป็นของเหลวที่อุณหภูมิ 25 องศา 1 atm ค่ะ
สุดยอด สุดยอด กี่นาทีนะ
จากสมการนะคะ เราก็แทนค่าแล้วก็จะได้ค่า enthalpy ของ
19
เมทานอลนะคะ ก็คือลบ 52.0616 กิโลจูล
กี่นาที
per โมลค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ ซึ่งมีจุดเดือดที่ 100 องศาเซลเซียส
ใช่ใช่ใช่
ที่ความดัน 1 atm ค่ะ
เหมือนชีวิต โคตรแบบ
มีความหนาแน่น
เออมัน rotate กันอะไรประมาณเนี้ย
1 กรัม per ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ และมีมวลโมเลกุล 18.06
อืม
กรัม per โมลค่ะ มีปริมาตรคือ 0.01806 ลิตร per โมลค่ะ ซึ่งค่า enthalpy ของน้ำนะคะ สามารถหาได้จาก ค่า enthalpy ของน้ำที่มีสถานะเป็นแก๊สที่ 300 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm บวกกับค่าน้ำที่มีสถานะเป็นแก๊สที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm บวกกับน้ำที่มีสถานะเป็นของเหลวที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส ความดัน 1 atm และบวกกับน้ำที่มีสถานะเป็น liquid ที่อุณหภูมิ 25 องศา 1 atm ค่ะ แล้วก็เมื่อแทนค่านะคะ เราก็จะได้ค่า enthalpy ของน้ำนะคะ คือลบ53.3369 กิโลจูล per โมลค่ะ แล้วก็จากการหา energy balance นะคะ แล้วก็ใช้สูตร ผลต่าง enthalpy เท่ากับอัตราการไหลเชิงมวลคูณกับ enthalpy สายออกลบกับสายเข้าค่ะ แทนสูตรนะคะ แล้วก็จะได้เป็นค่าความร้อนที่ separator คือลบ27,631.912 เมกะจูล per hour ค่ะ แล้วก็เราทำการเปลี่ยนหน่วยนะคะ ก็จะได้ค่าความร้อนที่ separator คือลบ7,675,537.252 วัตต์ค่ะ แล้วก็ที่ mixer นะคะ เป็น adiabatic ค่ะ นี่ก็จะเป็นตารางอ้างอิงค่ะ ที่ mix นะคะ ก็มีสายที่ไหลเข้าก็คือสาย feed และสายรีไซเคิลค่ะ และมีสายที่ไหลออกคือสาย mix feed ค่ะ โดยสายที่ไหลเข้านะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 สารค่ะ แบ่งออกเป็นสารที่สาย feed และสารที่สายรีไซเคิลค่ะ อัตราการไหลเชิงมวลของที่สาย feed นะคะ ก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์คือ 254.90 กิโลโมล per hour ค่ะ ไฮโดรเจน 910.784 กิโลโมล per hour และคาร์บอนมอนอกไซด์คือ 0.253 กิโลโมล per hour ค่ะ และที่สายรีไซเคิลนะคะ ก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์ 45.100 กิโลโมล per hour ไฮโดรเจน 289.252 กิโลโมล per hour และคาร์บอนมอนอกไซด์คือ 4.747 กิโลโมล per hour ค่ะ กำหนดค่าเป็นตัวแปร enthalpy นะคะ ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ที่สาย feed เป็น enthalpy 1 ไฮโดรเจนที่สาย feed เป็น enthalpy 2 คาร์บอนมอนอกไซด์ที่สาย feed เป็น enthalpy 3 คาร์บอนไดออกไซด์ที่สายรีไซเคิลคือเป็น enthalpy 4 ไฮโดรเจนที่สายรีไซเคิลเป็น enthalpy 5 แล้วก็คาร์บอนมอนอกไซด์ที่รีไซเคิลเป็น enthalpy 6 ค่ะ และที่สายออกนะคะก็คือสาย mix feed ออกมานะคะก็จะมีอัตราการไหลเชิงโมลของคาร์บอนไดออกไซด์คือ 300 กิโลโมล per hour ไฮโดรเจน 1,200 กิโลโมล per hour และคาร์บอนมอนอกไซด์คือ 5 กิโลโมล per hour ค่ะกำหนดตัวแปรนะคะก็คือคาร์บอนไดออกไซด์มี enthalpy 7 ไฮโดรเจนเป็น enthalpy 8 แล้วก็คาร์บอนมอนอกไซด์เป็น enthalpy 9 ค่ะ แล้วก็เราจะหา enthalpy นะคะจากสูตร V delta P บวก integrate Cp dt ค่ะ V delta P เป็น0นะคะ เพราะว่าเป็น ideal gas แล้วก็จะได้ค่า enthalpy ของคาร์บอนไดออกไซด์ไฮโดรเจนเท่ากับ 0 กิโลจูล per โมลค่ะ แล้วก็ค่า enthalpy ของคาร์บอนมอนอกไซด์มีค่าเท่ากับ 0 กิโลจูล per โมลค่ะ หา energy balance นะคะ เนื่องจากว่าเป็น adiabatic ค่าความร้อนนะคะจะมีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ เมื่อแทนค่าแล้วนะคะ เราก็จะได้ค่าความร้อนคือ 0 เมกะจูล per hour ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลจากโปรแกรม Aspen นะคะ มีค่าความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ